วันนี้ที่อำเภอขามทะเลสอมีตลาดนัดนะครับ ซึ่งคนเยอะมากๆเป็นตลาดนัดใหญ่หนึ่งสัปดาห์จะมีหนึ่งครั้ง ตอนช่วงเย็นๆวันศุกร์ เมื่อก่อนผมก็เช่าตึกอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดนัดเขานี่แหละ อยู่ติดกับเคอรี่อยู่ติดกับคลินิกของคุณหมอ เราเห็นความเคลื่อนไหวตลอดนะครับเรามองว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้มันมีศักยภาพ ตอนที่เรามาสำรวจตลาดเพื่อที่จะลงทุนเพื่อที่จะเช่าตึก นะครับแล้วก็มาดูตลาดนัดเขาเนี่ยโอ้โหคนเยอะน่าสนใจมากๆเราได้ทำเล ตรงข้ามตลาดนัดเลยครับตอนนั้นเขาเพิ่งปรับปรุงใหม่แล้วมันก็ว่างพอดีสวยงามมากๆมาขายลูกชิ้นขายเส้นก๋วยเตี๋ยวขายดีนะครับขายดีแต่เป้าหมายมันใหญ่ <laughs> เป้าหมายมันใหญ่ภาระหนี้สินมันเยอะ อ่า ประเด็นที่เราจะคุยกันคือ ถ้าในพื้นที่ที่เราจะจับจองน่านน้ำที่เราสนใจจะลงทุน ไม่มีโรงงานไม่มีบริษัทใหญ่ๆไม่มีแหล่งจ้างงานใหญ่ๆจะสร้างบ้านขายได้ไหม อีกครั้งถ้าในพื้นที่ที่เราสนใจจะจับจองจะจับจองน่านน้ำ ไม่มีโรงงานไม่มีบริษัทใหญ่ๆไม่มีแหล่งจ้างงานใหญ่ๆเราจะสามารถสร้างบ้านขายได้ไหม ตอบอ่าตอบนะครับตอบตามข้อมูลเบื้องต้นคือได้ พื้นที่ในความหมายคือต้องแหล่งชุมชนนะครับ แหล่งชุมชนอยู่อาศัยนะไม่ใช่ว่าอยู่ในป่าอยู่ในเขาอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับ ยกตัวอย่างเห็นภาพชัดเจนมากๆที่อำเภอบ้านเกิดของผมอำเภอโนนแดง ธนาคารแบงก์พาณิชย์ยังไม่มีมีแค่ธกสบริษัทโรงงานนี่ไม่มีเลยนะครับ เขาขายใครเขาขายให้กลุ่มลูกค้า ข้าราชการท้องถิ่น พยาบาล ครู อ่าแล้วก็วัยเกษียณ ที่มีความผูกพันอยากที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรประมาณนี้ บางคนได้บรรจุงานใหม่ๆพอไปอยู่ในพื้นที่เขาก็มีครอบครัว นะครับมีผัวมีเมียเป็นคนในพื้นที่ก็อยากที่จะอยู่ตรงนั้น ซื้อบ้านง่ายดีใช้สวัสดิการของตัวเองในการยื่นกู้ ที่อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมามีคนสร้างบ้านขายครับ ซึ่งเมื่อก่อนตัวผมยังไม่มองเลยนะยังยังยังไม่ได้มองลึกถึงขั้นนั้นเลยนะเราพัฒนาที่อำเภอขามทะเลสอเพราะใกล้แหล่งจ้างงานบริษัทโรงงานแหล่งจ้างงานต่างๆใกล้ตัวอำเภอเมือง นะครับมีใบพัดมีมอเตอร์เวย์ การเดินทางสะดวกสบายมีศักยภาพพอสมควร และเราก็ไปเลือก ที่อำเภอพิมายเพราะมีโรงงาน อ่ามีโรงพยาบาลที่ค่อนข้างใหญ่มีโรงงาน หลายๆโรงงานที่ โอเค นะครับมีศักยภาพเราไปเลือกก็โอเคถือว่า จับจองน่านน้ำได้ลูกค้าให้การตอบรับดี แต่อำเภอโนนแดงนี่ไม่มีโรงงานไม่มีบริษัท ไม่มีแหล่งจ้างงานอะไรเราไม่ได้มองตรงนั้นเลยแต่มีโครงการอื่นนะครับ ที่เขาสร้างแล้วเขาขายได้ ได้โอนแล้ว นะอันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือพื้นที่จะค่อนข้างกว้างพอสมควร และราคาไม่แรงมาก ราคาไม่ได้แรงมากถ้าต่ำกว่าสองล้านลงมาเนี่ยถือว่าเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ดีเขาก็จะหาจุดเด่นของเขาเพราะในพื้นที่ที่ไม่ได้มีแรงจ้างงานไม่ได้มีการแข่งขันไม่ใช่พื้นที่เศรษฐกิจราคาต้นทุนที่ดินก็ไม่ได้แพงมาก ดังนั้นเราแบ่งปันสาม นะครับสามขั้นตอนที่เราจะต้องทำถ้าในพื้นที่ที่เราสนใจจะจับจองน่านน้ำ ไม่มีแหล่งจ้างงานไม่มีโรงงานใหญ่ๆไม่มีบริษัทใหญ่ๆไม่รู้ว่าจะสร้างแล้วจะขายให้ใครขั้นตอนที่หนึ่งนะเราจะต้องสำรวจตลาด สำรวจตลาด ให้มากพอ บางครั้งที่เราบอกว่ายังไม่มีคนสร้างเลยก่อนหน้านี้สามปีห้าปีสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาสร้างจนเขาโอนเรียบร้อยแล้ว เฮียเจ๊ในพื้นที่เมื่อก่อนเฮียเจ๊ ในพื้นที่จะเป็นคนที่จับจองน่านน้ำ เขาสร้างโอ้โหต้นทุนที่ถูกๆเลยแหละนะครับ ขายฝากหลุดหลุดจำนองหลุดจำนองในลักษณะนี้นะครับแบบด่วนๆเนี่ย แล้วเขาก็ได้กำไรแล้วเขาก็มั่งคั่งร่ำรวยในกลุ่มของเขาเล็กๆเองนะ ดังนั้นข้อหนึ่งเราจะต้องสำรวจตลาดให้มากพอ อย่างน้อยเท่าไหร่ครับรัศมีสิบกิโลเมตรอย่างน้อยนะ แต่ว่าถ้าในอำเภอนั้นหรือว่าอำเภอใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลอะไรกันมากขนาดนั้นเราก็สามารถที่จะขยายไปอีก อาจจะมากกว่าสิบกิโลเมตรก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละนะของแต่ละพื้นที่แต่หลักๆคือจะต้อง สำรวจตลาดจดบันทึก ดูจุดเด่นจุดด้อยเฮ้ยอำเภอนี้เขามีตลาดนัดวันไหนมีตลาดสดอยู่ที่ไหนเขาขายอะไรบ้างคนที่แต่งตัวอย่างนี้ทำงานอยู่บริษัทไหนยังไง นะครับมีอยู่อำเภอ ประมาณสองอำเภอ อ่าที่ผมไปสำรวจตลาดแล้วดูแล้วโอ้โห น่าจับจองมากๆแล้วก็คนทำบ้างแต่ก็ยังถือว่าขายไม่ดีเท่าไหร่นะขายไม่ดีเพราะมันยังไม่ได้มีจุดเด่นอย่างที่เราทำ แต่เราไปเห็นโอกาสแล้วโอ้โหมันน่าจะสร้างพลังทวีได้มหาศาล แต่ของเราย้อนกลับมาที่ต้นทุนการลงทุนการเดินทางและการใช้ชีวิตของเรา ไม่ได้ทำเกินตัว ไม่ได้โลภไม่ได้โอ้โหวิ่งไล่ล่าอะไรขนาดนั้นบริหารจัดการแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแต่ผมมองเห็นโอกาสโอ้โหมันเป็นไปได้เลย นะครับอ่านี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เราอยากที่จะแชร์แล้วก็แบ่งปันกัน จดบันทึกไว้นะจดบันทึกไว้ นะครับดูซิว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรมีเสรีภาพยังไงที่เราคิดว่ามันไม่มีบริษัทอะไรเลยไม่มีโรงงานอะไรเลยเนี่ยถึงที่สุดแล้วมันอาจจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาเราเห็นบางสิ่งบางอย่างก็ได้ มีอพาร์ตเมนต์ตรงไหนบ้างเขาเช่าเดือนละเท่าไหร่ ข้าราชการอบตเทศบาล หมอพยาบาลเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันแบบไหนเขามีสวัสดิการยังไงเงินเดือนเขาประมาณเท่าไหร่ ถ้าบ้านหน้าตาประมาณนี้ เขาจะสนใจไหมเขาจะมีศักยภาพที่จะกู้ถึงหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังจะจับจองน่านน้ำไงถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรก มันก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาลนะครับ ความสุดยอดของการสร้างบ้านขายของการเป็นเจ้าของโครงการของการเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะเจ้าของโครงการเนี่ย หนึ่งหลังแรกเราได้เรียนรู้โคตรเยอะมากๆนะครับ ได้ฝึกวิทยายุทธนะเกิดความชำนาญมากขึ้นมากขึ้นมันเป็น ธุรกิจเป็นอาชีพที่สร้างความมั่งคั่งเปลี่ยนแปลงได้ ดีเยี่ยมและนี่คือโอกาสนะเรากำลังจะจับจองน่านน้ำของตัวเองดังนั้นต้องเอาจริงสำรวจตลาดนะครับ อาจจะมี โรงงานมีบริษัทที่เรามองไม่เห็นก็ได้แต่ศักยภาพเขาได้ ข้อสองเราจะต้องรีบสรุปแบบบ้านออกมา สรุปแบบบ้านออกมา บ้านหน้าตาประมาณไหนยังไงที่คนในพื้นที่กลุ่มลูกค้าที่เราไปได้ได้ข้อมูลมาจากการสำรวจตลาดเบื้องต้นมาเนี่ยดูแล้วมีแนวโน้มที่จะน่าสนใจ เราต้องหาโอกาสหาเวลาไปพูดคุยกับเขานะ โดยเฉพาะอำเภอไหนที่ไม่ได้กว้างใหญ่โตอะไรมากมายเนี่ยโอ้โหบางทีมันถึงกันหมดครับ คุยได้เลย อ่าโดยและโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เมื่อเราสรุปแบบบ้านที่เราจะสร้างมาแล้วจากข้อมูลที่เราได้สำรวจตลาดตามข้อหนึ่งใช่ไหมครับ เราจะต้องจ้างเขาเขียน สาม ดี สาม ดี ในความหมายไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีแบบเต็มอะไรเรียบร้อยแล้วนะยังไม่ต้อง จ้างเขาเขียน สาม ดี เบื้องต้นเพื่อที่จะขายก่อน โอเคไหมเพื่อที่จะขายก่อน หลังจากนั้นว่างๆปุ๊บไปเดินเดินไปเที่ยวอบตเดินไปเที่ยวเทศบาลเอารูป สาม ดี เขาดูที่สวย ในเพจในกลุ่มพื้นที่อำเภอตำบลนั้นๆเขาจะมีอยู่แล้วนะ หยอดลงไปเป็นระยะระยะ หยอดลงไปเป็นระยะระยะจะมีการตอบรับมาเอง นะครับสรุปแบบบ้านออกมานะในพื้นที่ที่ไม่มีโรงงานที่ไม่มีบริษัทที่ไม่ได้มีแหล่งจ้างงานอะไรมากมาย แต่มันมีคนที่เขาต้องการบ้านอยู่แล้วแหละ นะครับ สรุปแบบบ้านมาทำ สาม ดี หย่อนลงไปในกลุ่มอสังหาหย่อนลงไปในกลุ่มซื้อขายต่างๆแล้วก็ยิงโฆษณา หลักร้อย หลักพันนิดๆแล้วแต่ นะครับไม่ได้ใช้ต้นทุนงบประมาณอะไรสูงเลยแต่เข้าถึงคนมหาศาลครับ นี่คือขั้นตอนนะ แล้วข้อสาม นะครับ พอเราสรุปแบบบ้านมาแล้วเรามี สาม ดี ใช่ไหมแล้วข้อสาม มันไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับข้อสองเนี่ยมันแต่หลักๆคืออยากให้เห็นภาพมันคือการเทสตลาด เราจะต้องเทสตลาด ยิงโฆษณา ในพื้นที่อ่ากลุ่มอบตกลุ่มเทศบาลกลุ่มข้าราชการท้องถิ่น พยาบาล ดูซิว่าบ้านแบบนี้เปิดตัวพิเศษสองหลังเท่านั้น หนึ่งจุดแปดเก้า หนึ่งจุดเก้าเก้า ผมเชื่อว่าจะต้องมีการตอบรับกลับมาแน่นอน นะครับลูกค้าติดต่อสอบถามมาเราตรวจสอบศักยภาพเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้มันไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานี่หว่า เราต้องการที่จะเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกแต่ตอนนี้ลูกค้าทักมาแล้วห้าคนส่งเอกสารมาแล้วสามคนไปต่อได้สองคน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับผม โอเคไหม นะครับเราสามารถเทสตลาดโดยที่ยังนะยังไม่ต้องไปลงทุนสร้างบ้าน เป็นแสนๆเป็นล้านๆยังไม่ต้องถึงขั้นตอนของการทำสัญญาจะซื้อจะขายกับเจ้าของที่ดินวางเงินมัดจำรอบแรกยังไม่ถึงขั้นตอนนะนะเทตลาดก่อนครับ โอเคนะอ่าแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยแปลงที่เราสนใจเนี่ยแปลงเล็กแปลงใหญ่ขนาดไหนยังไงตลาดมันใหญ่พอที่เราจะเล่นแปลงขนาดไหนตามความเหมาะสม ไม่ใช่ว่าในพื้นที่นี้ดูแล้วน่าจะได้ประมาณสัก ห้าหลังสิบหลังนี่แหละ แต่ไปจัดเต็มที่สิบไร่มามันก็ไม่สัมพันธ์กันเข้าใจนะ อ่าพอเราเทสตลาดแล้วเราก็จะพอที่จะรู้แล้วเฮ้ยตลาดมันเล็กมันใหญ่ขนาดไหน เราจะเริ่มต้นยังไงแต่เราเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกอยู่แล้วแหละ แต่แปลงที่เราจะเจรจาเนี่ยเราจะต้องวางแผนให้ดี ห้ามเผลอนะห้ามเผลอนะไม่ใช่เฮ้ยขายได้แต่ไปทำสัญญาจะซื้อจะขายเนื้อที่สิบไร่ คนละประเด็นกันเลยนะครับเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกจริงๆแต่กระบวนการขั้นตอนก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ย เราเริ่มจากการสำรวจตลาดการหาข้อมูลมาสรุปแบบบ้านแล้วก็ test ตลาด confirm จากอำเภอบ้านเกิดของผมเลยนะอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาไม่มีโรงงานไม่มีบริษัทใหญ่ๆไม่มีแหล่งจ้างงานอะไร แต่เขาขายบ้านได้ ลองนำไปใช้กันดูนะครับทุกๆคนไม่อยากให้ทีมงานเราแบบวิ่งไล่ล่าจับจองน่านน้ำไปทั่วทั้งๆที่ อะไรล่ะ ทรัพยากรความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มันอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เองสวัสดีครับพี่สุนทรพี่สมเกียรติสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับคุณเน็ต คุณ ทีใหญ่หรือเปล่าครับสวัสดีครับคุณปริชาติ คุณพิธิพัฒน์คุณสิทธิธเน พี่อู๋สวัสดีครับโอเคนะครับตอนนี้ผมพาเจรถมาที่ตลาดนัดนะก็เลยนึกถึงประเด็นนี้ เลยนึกถึงประเด็นนี้เกี่ยวกับตลาดสดตลาดนัดเกี่ยวกับการสำรวจตลาดในพื้นที่อะไรอย่างนี้ลักษณะนี้แหละ นะครับก็เลยคุยกันสั้นๆง่ายๆเจรถมาถึงรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปบ้านพักแล้วก็จะไปเที่ยวหน้างานกันสักแป๊บหนึ่งท่านใดที่กำลังเดินทางมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับใน Super วี พี คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีฉันจะเป็นรุ่นแรกของตระกูลที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ฉันจะเป็นรุ่นแรกของตระกูลที่ได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองฉันจะเป็นรุ่นแรกของตระกูลที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงตระกูลของฉัน แล้วเจอกันครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย